ตอนนี้นอนให้เลือดเนาะ นอนให้เลือดแล้วเพราะตัวซีด ดูกัน วันนี้เพิ่งจะเริ่มให้เลือดถุงแรกเนาะ เพราะหมอบอกว่าตัวมันซีด หมอก็เลยจะให้เลือด อันนี้นอนให้เลือดแล้ว ให้ยาฆ่าเชื้อไปสองกระปุก แล้วก็มาให้เลือดต่อ ทำได้ตอนนี้ก็แค่นอนเฉยๆ นอนให้เลือด นอนนิ่งๆ <laughs> มันจะอ้วนไหมเนี่ยทุกคน กินแล้วก็นอน มันจะสบายไปไหมเนี่ย แต่ว่าเลือดถุงนี้ก็ หมอบอกว่าน่าจะเป็นชั่วโมง ค่อยๆ ปล่อย ต้องขอบคุณเลือดเนาะ เลือดกรุ๊ปโอ คนที่มาบริจาคให้เนาะ ขอให้บุญกุศลที่มาบริจาคเลือด ขอให้ท่านมีความสุขเจริญเจริญนะคะ ที่ได้มาช่วยเหลือคนที่ต้องการเลือดกรุ๊ปโอเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครเนาะ แต่ก็ขอบคุณ